ก็ต้องให้โอกาสผมได้ชี้แจงบ้างนะ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องคุยกับประธานครับ
ผม
ท่านมีอะไรไหมครับ
ท่านนายกอย่าเพิ่งไปครับ
ท่านคุยกับประธานครับท่านนายกถึงแม้ท่านจะลุกจากที่นั่งไปท่านก็ยังอยู่ในบริเวณสภาเรายังฟังท่านอยู่
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ท่านมีอะไรไหมครับท่านพิเชษฐ์มีอะไรไหมครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับที่ท่านนายกได้กล่าวถึง เครือข่ายชาวไร่ยาสูบ ผมเป็นคนภาคเหนือครับท่านประธานเดือดร้อนมาหลายปี ข้อมูลไม่ถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับ ส่งไปหลายครั้งสสก็ได้รับจดหมายจากความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่ยาสูบอยากจะให้ท่านนายก ได้รับฟังว่า ขอให้พี่น้องชาวไร่ยาสูบได้มีโอกาสพบท่านนายกรัฐมนตรี จะได้ไหมอยากจะให้ท่านนั่งอยู่และรับปาก ผมจะได้นำ พี่น้องตัวแทนเครือข่ายชาวไร่ยาสูบซึ่งเดือดร้อนมาหลายปีเนี่ยยากจนข้นแค้นเนี่ย ไปพบท่านนายกที่ทำเนียบได้ไหม เดี๋ยวกลับมาตอบผมนะครับ ท่านประธานฝากไปถึงท่านนายก ขอนำชาวไร่ยาสูบเข้าพบท่านที่ทำเนียบได้ไหม
ครับท่านพิเชษครับท่านนายกคงได้ยินแล้วล่ะครับเชิญนั่งเชิญนั่งครับ
ครับเดี๋ยวมาตอบผมด้วยครับ
ในส่วนของ ภาษียาสูบนะครับอันนี้ผมเข้าใจดีถึงความเดือดร้อนสิ่งขณะนี้ที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ก็คือการที่จะปรับเปลี่ยนการปลูกพืชปลูกยาสูบไปเป็นอะไรทดแทนได้บ้าง แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญก็คือ การเอายาสูบ นะครับซึ่งจะต้องไปขายเข้ากับบริษัทผลิตบุหรี่ในประเทศ นะครับ ก็ขณะนี้ก็มีคนเอายาสูบเหล่านี้ ไปทำเป็นยาเส้น ขายเป็นบุหรี่นะครับซึ่งมันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังให้คณะกรรมการศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับเข้าใจดีถึงปัญหาของความเดือดร้อนของผู้ประกอบอาชีพการ เพาะปลูกยาสูบท่านต้องช่วยผมคิดว่าจะแก้อย่างไรกับการที่มีผู้เอายาเส้นเอายา ที่ปลูกยาเส้นที่ปลูกนี้ไปทำเป็นยาเส้นที่มวนสำหรับสูบ นะซึ่งมันก็เหมือนกับบุหรี่เช่นเดียวกันท่านต้องไปหาวิธีการว่าจะต้องไปทำอย่างนั้นนะครับในเรื่องของการพิจารณาเรื่องภาษีจะดูแลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝ่ายกฎหมายกำลังแก้อยู่กำลังดูแลอยู่นะครับ ก็ต้องให้โอกาสผมได้ชี้แจงบ้างนะ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องคุยกับประธานครับท่านมีอะไรไหมครับ
ผม ท่านนายกอย่าเพิ่งไปครับ
ท่านคุยกับประธานครับท่านนายกถึงแม้ท่านจะลุกจากที่นั่งไปท่านก็ยังอยู่ในบริเวณสภาเรายังฟังท่านอยู่
ท่าน ประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ท่านมีอะไรไหมครับท่านพิเชษฐ์มีอะไรไหมครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับที่ท่านนายกได้กล่าวถึง เครือข่ายชาวไร่ยาสูบ ผมเป็นคนภาคเหนือครับท่านประธานเดือดร้อนมาหลายปี ข้อมูลไม่ถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับ ส่งไปหลายครั้งสสก็ได้รับจดหมายจากความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่ยาสูบอยากจะให้ท่านนายก ได้รับฟังว่า ขอให้พี่น้องชาวไร่ยาสูบได้มีโอกาสพบท่านนายกรัฐมนตรี จะได้ไหมอยากให้ท่านนั่งอยู่และรับปาก ผมจะได้นำ พี่น้องตัวแทนเครือข่ายชาวไร่ยาสูบซึ่งเดือดร้อนมาหลายปีเนี่ยยากจนข้นแค้นเนี่ย ไปพบท่านนายกที่ทำเนียบได้ไหม เดี๋ยวกลับมาตอบผมนะครับ ท่านประธานฝากไปถึงท่านนายก ขอนำชาวไร่ยาสูบเข้าพบท่านที่ทำเนียบได้ไหม
ครับท่านพิเชษครับท่านนายกคงได้ยินแล้วล่ะครับเชิญนั่งเชิญนั่งครับ
ครับเดี๋ยวมาตอบผมด้วยครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ